นักลงทุนสารภาพชักชวนสมาชิกผิดวิธี ฟีดข่าวฟีดนิวแชนแนลได้รายงานกรณีนักธุรกิจรายหนึ่งได้ชักชวนให้สมาชิกร่วมลงทุนผิดวิธี โดยได้สารภาพว่ากระทำความผิดจริงและได้ขอโทษต่อบริษัทต้นสังกัด โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาได้มีสมาชิกของบริษัท แอมริช ยูนิเทค จำกัด ได้ทำหนังสือถึงทางบริษัทเรื่องการชักชวนหรือแนะนำการลงทุนกับกิจการของบริษัท แอมริช ยูนิเทค จำกัด โดยมีข้อความระบุว่า ข้าพเจ้านางสาวจิตติมาชัยโย ซึ่งเป็นสมาชิกของบริษัท แอมริช ยูนิเทค จำกัด ได้กระทำการแนะนำสมาชิกใหม่ด้วยการจ่ายผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆที่แตกต่างไปจากแผนการจ่ายผลตอบแทนผลประโยชน์ที่ผิดรูปแบบจากของทางบริษัท บัดนี้ข้าพเจ้าได้สำนึกในการกระทำดังกล่าว ซึ่งเกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจ และคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วว่าเป็นการกระทำที่จะทำให้บริษัทได้รับผลกระทบและเหล่าสมาชิกอื่นๆได้รับความเสียหาย ด้วยเหตุผลดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงขอประกาศขอโทษต่อการกระทำดังกล่าวกับทางบริษัท และเหล่าสมาชิกทั้งหลาย และสัญญาว่าจะไม่กระทำการใดๆเป็นการเสียหายให้แก่บริษัทและเหล่าสมาชิกของบริษัท จะร่วมทำธุรกิจกับบริษัทด้วยการเคารพต่อกฎจรรยาบรรณและระเบียบของบริษัทอย่างเคร่งครัด จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ขอแสดงความนับถือนางสาวจิติมาชัยโย